เดี๋ยวจะซื้ออยู่
โอ้
มันมีรถใหม่อยู่ในตัวไงมัน
ลืมผัก
เหรอ
ต้องเติมเลย
อืม
พอรถกับเอ็กซ์ตาคนแบกกุ้งเค็ม
ผมอยากกุ้ง
แม่เอ้ยมาห่อกับข้าวแล้วลูกแม่แกงเสร็จแล้ว
เขาไปเฮ็ดงานบ่ตอนนี้ เขาไปเฮ็ดงานบ่
ไปไปไป
เขาบ้าน
เอาไปเดี๋ยวก็ไปแล้ว
สู้ๆลูก
โอ้ยไอ้ก็กำลังสิไป
ขยันขยัน ขยันลูก
ช้อนกลางนะจ๊ะช้อนกลางสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขามากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อจ้า
เขาจะคอยสิได้สำบายเขาต้องให้ลูกเขาขยัน
เอาขาออกย่ายเดี๋ยวก็สิหาว่าเห็นหน้าเห็นตาอีกคอยก็ไม่ต้องสิออกกล้องเองละ
ค่ะไม่เป็นไร
ก็ทำของเรา
ขางามคักละสู กินขาไม่เป็นไรมันวะ ไปตะตีอุ้มตาเหลี่ยครับว่าเขาบอกให้อุ้ย บูจักปวดจักถูเลยเว้ย มาจ้าทุกคน
กินหลายแซ่บหลาย
แก งยังก่อน
แกงน้ำมัน
แกงน้ำมันใส่ไก่จ้ะ กูได้ซื้อมัน
ไฟใช่ไหม
ก็จะกินนะวะน้ำลายแตก ตำมะลุง แซ่บแซ่บหอมบกก
ถ้าประกอบนั่นนะ นั้นจะใส่เหมือนกันก็เลยใส่ ประกอบไม่แดงหวานเลย
แซ่บได้ประกอบแล้วนะเฮ้ยตำมะฮุ่งแซ่บหอมมีหุ้ยอ่ะ
ประกอบไม่แดง จะมาไงบ้างนี่ ไปเบิ้งพอไปเกินดี
ครับครับ
นี่แดง
แล้วตุ๊ก ไก่ แม่ไก่เหนียวบอกบ่ไก่ธรรมดาได้ลูกหลาน
เรื่องเลย
แซ่บสะใจดีว่ะพริก
เพิ่นว่าเด้ อีเพ่นบอกน้ำข่อยกันเด้เพิ่นว่าเออบอกน้ำกันรวพี่น้องกันมันจังไดกับพี่น้องคือเก่าอีห่านั่นก็ซ้ำมันหรือว่ากับของเป็นพี่น้องกัน
เรากับพี่น้องกันมาสู
ไปกินหยังหลาย
มันท่าหมูออกซื้อด้วยสู
เอาหามึงไปปิดไว้ด้วย
ก็ปิดหัวเราก็ต้องบอก
ว่ามัน ออกอะไรออกเขาได้ยินหรอกว่ะ
มันเขาเบิ่งอยู่เด้
ด่าเขาไม่บอกเลย
ไม่ได้เป็นทำไม
เจ้าเขาสิบล็อกซ่องคอย นี่แย่ เขาระงับซ่องคอยเด้ อุตส่าห์สร้างได้โอ้ตีคุ้มตาเจ้าเด้
ผู้ใด
แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังจะตักใส่ปาก
แซ่บ
ไป ผู้ใด
แคท
โอแก็บ
แค่เอาไว้ทั้งคืน
พอเจ้าหนังปลามาให้ไม่เงี้ยหน่อยเงี้ยหน่อยแล้วมัก ข่อยว่าอะไรทอด แต่พอรับความจำดีเด้ มาเอาหัวถอดทรายถอดหยังถามหาลูกซ้ายแม่เดียงมา
อืม
โอ้ย คือว่าแล้วเนาะก็มันมีลูกชายคนเดียว
แต่
ดองคิดฮอดแม่ยายดำ
เนี่ยนะ
อืม
ชอบกินต้มต้มดิบ
ไปโทรไปถามข้าวไปแล้ว รสชาติไปเน่าเลย
ๆใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว
ใส่ผงชูรสบ่
บอกไม่ใส่อะไรใส่น้ำปลาอย่างเดียว จะมากินส้มตำไง
เผ็ดฟ้า เผ็ดเผ็ด บอกเดี๋ยวนี้กินเผ็ดไป แสบน้ำปาก
สมัยตักมาหลายนะ
คืนกินไอ้มะขามนั่นแล้วกินไอ้นมจีนเนี่ยนะ
โอ้
ตื่นมามือแข็ง
นี่ ให้ไม่ยังต้องกินจากขนมปุ่น
ตักมาไหว้เจ้าตักไหน
ให้ไอ้แซมไปแล้วครับคุณเดียว
อืมใช่ครับ ลืมบอกอื้อ มันตายบ่พริกแกงเราพักอยู่ เมื่อไหร่กาพริกแกงสมกระแสบซื้อข้าวหมอน แกงคักเลย
มันร้อนตอนนี้
อืมอืม
กินอะไรกันบ้าง
อืม
มันฮ้อนแม่บัดนี้มันขึ้นดังมันเผ็ดพร้อมแม่
ร้อนเหรอ
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดแม่
กินข้าวเลยจ้า
โอ้ยเอาน้ำเมียตุกก่อนนึงกันเอาน้ำมาแล้วโอ้ย ตายกูตาย
ลุกแล้วก็ย่างไปเอากระดาษทิชชู่ในน้องละ
ปลาคัดแม่คือเผ็ดแห้งแท้
เออพริกแกงคนโอเคเลยว่ะ ฉันชอบ
ไหลลงคอแม่
ไม่เราแกซดเราแกนั่นไม่ไงมันก็เลยสำลัก
เอาหยัง
ทิชชู่ช่วยมา
ออกของพ่อเลยเนี่ยเจ้า
อืม คือการไม่เงี้ยตุก
โอ้ยกูกำลังกินอยู่ดีๆ
ร้อน ฉันตกใจตอนไก่
เอาเลยตอนไก่อ่ะ
นั่นตอนไก่
หนูเน้นหนูเม้นหน่อไม้
นั่นเจ้ากินบักเขียแน่นั่นแม่เขาจะได้บักเขีย
เออเอาบะเขือใส่ไหมดูตุก เออแมนแมนคือแกงเขียวหวานเนี่ยเนาะ ลาดมะเขือเนาะโอ้ขอทาว่ะ พี่แกงเขาใช้ได้เลยว่ะ
ตอนแบบมะเขือนี่ไม่เหรอ
วันหลัง
เออบักเขียนั่นน่ะ
อันนี้จะไว
หืม มันซื้ออยู่ตลาด
แม่นบ่กี่ตัวเด้
กี่ตัวใดซื้อมาหมู่บ้านนี่แหม่บอก มาให้ลูกแหม่ให้ลูกกินยามมื้อเช้าแหม่
ลูกสาวข่อยกับปากเป็นแผลอยู่ตลอดเลย
โอ้ย
มันเป็นห่อนใน
ตายกู
ปานนั้นยังอยากกินเผ็ดๆอยู่ แม่มันสำลักเฉยๆหรอก
มันเผ็ดน้ำ
อืม
มันเลยแรงขึ้นหูดังไป
เขาดังว่า แต่ก่อนกินสั่งเราตำไทยเลยมากินตำ
ปลาร้าถือใจว่าติ
อย่าง มาบอกเหมือนเนื้อใจเหมือนกูเลย
แต่ก่อนมันก็กินได้
เมื่อก่อนอยู่บ้านนอกจะกินแต่ตำไทยเนี่ยจะไม่กินเรื่องปลาร้า
เออ
กินแล้วปลานี่ตำไทยไม่เอาแล้ว
กูมื้อนี้ตักคุยตักไงว่าติ
ตำปลาร้า
กินเก่งกว่าเฮาอีก
บางทีไอ้ที่เขาทำลงนะตาแซ่บตาแซ่บ
ถาดใหญ่ๆน้ำเยอะๆ
อืม
ไอ้พวกตำทะเลลงมานะ
อืมฉันก็อยากกินเนื้อล่ะ
อยากกินแบบ
ที่เขาใส่หลายๆอย่างอ่ะโอ้
นะ
ถาดละ2,000ยังไงไปทุกเขาว่ามันคุ้มอยู่เด้ของเขาเจ้าใส่ไม่หอดไข่ปลาเขาบอกเขาเพี่ย
แหม่ไปตากินนะ นะ ไปจัก10 คน
อืม
หารแมนจัก10 คนซะเฮาจังเฮาฐานะจังเฮาหารแมน10 เดียว
คือถาดเดียวแบบรู้เรื่องเลยอิ่มเลยอ่ะ
แมนเยอะ
พี่ตุ๊กชอบอยู่ละ
ต้องส่วนเมียตุกไป
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เมียตุกแล้วกินดีแล้วสิพาเก็บเรียบ
มันคือมันคุ้มอ่ะถ้าเราซื้อมากินเองอ่ะจักมันยังไงก็ถึงพันกว่าอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่อันนี้เขาตำให้เราเรียบร้อยไหม
แมนเยอะ อันนี้เขาตำให้มันเรียบร้อย แต่เมียตุกแล้วบอกกินอาหารทะเลมัน นะ มีไข่ปลาคาเวียร์ แต่เขาก็ทำโอเคนะ2,000อ่ะ
โอ้ยฉันว่าคุ้มอ่ะ
1,999 ผมว่าเขาบอกลูกเขาว่าไง หาตังค์ให้เยอะๆนะลูก พาแม่ไปกินของดีๆหน่อยก็ สักครั้งในชีวิตเขาว่าเหรอ เอา แม่นบ่ล่ะ
อืม
เราก็บ่เคยเห็นบ่ล่ะ
แต่จะพึ่งตายตัว
เอาก็บ่เพิ่งตายแหม
อืม
บ่คือเฮงหัว
สิตายก็หายใจไปสู
หาใจเลย
หมอปล่อยเงินกู้เหรอมึงจะถามว่าอะไร
ไม่แกปล่อยก็วันนั้นเขาก็ถามหนูถามเล่นเขาว่าจะเอาเท่าไหร่
บ่เอา
โอ้ยเบาดอก ไม่
มันถูกเข้า ประหยัดใส่เอา
เวลามาเราก็ไม่มีให้เขา
ถึงเวลามาย่ำเอามันเอาง่ายย่ำใจมัน
อืม
ลำบาก
เขามาปลูกก็ใส่ปั๊บเนาะ
มาปลูกใส่ปั๊บหมดบัดนี้ย่ำใจเขาล่ะเอ้ยไม่เอา
เงินนะ อืม สิ้นเดือนมาจักไม่ยังอีลุงจงนั่งเลย
ไป มีกินมีกินเด็กกินว่ามีกินก็อดเอาความ
เราปล่อยโดนแล้ว แต่นี่แกคงจะเก็บเป็นรายวันหรือเปล่า
เอาแบบแฝดเนาะ
แต่เนี่ยเขาอยากขยันลูกขยัน ก็ขยัน
เขาเรียกว่า ผ้าขี้หนูห่อท้องเนาะเบิ่งเลยตัวนะ
แล้วบริใจายอย่างแม่มีบ้านก็อยู่ฟรี
ไม่เขาประหยัดด้วย
เออบ้านเราก็อยู่ฟรีแหม่ บัดนี้เราเก็บของเก่าเราก็ขาย
มันความขยันของเราก่อน
แล้วบัดนี้แนวอยู่แนวกินเราบ่ต้องซื้อ เอามาจากโรงงานเขาน้ำสร้างป่า เราบ่ได้ซื้อกินแหม เขาบ่ได้ว่าซื้อน้อยๆเด้อ เรื่องมั่ง เขาซื้อมาหลายที่หัดอยู่ฟังข่อยเขาว่าหาจุด
ตัวหมอ
เขาว่าหาจุดนั่น
ตัวหมอเองหมอก็ใจบุญอยู่
เขาก็มาให้ข่อยชุด
เขาบ่ได้กินเยอะแบบว่าเขาเอื้อเฟื้อไปเนาะพี่ตุ้มเนาะ หมอก็โอเคอยู่
เขาแก่แล้ว
เขาแก่ฟังอยู่ข่อยก็เจ้าสิมาหาชุด ก็เจ้าไว้ข่อยชุดหนึงซุ่มมันนั้นก็เจ้าก็เอาเป็นมือของไผมือของมันนั่นสินะ
ทำคงใจ ใจ ตักเข้าไปมันหอมบักกอกห้วยอยู่แบบพี่ตุ๊ก คือหอดตอนนั้นไปเกี่ยวเขาอยู่กลางทงเนาะเห็นไหมรสชาติเนาะ คือผสมใส่บักนาวทั้งหลาย
อ้าวนี่หลังเนาะ
แล้วก็จมผสมคักสมแน่
น้ำบ่มีน้
เรารถ
โอ้ยช้อนกลาง
เรารถ
ำบ่กลางบ่เกินแล้วฮะ
ฮะ
มะนาวรถอ่ะ
มะนาวรส มะนาวเจ้าหมดแล้ว ถ้าแต่ข่อยสิได้ซื้อบักนาวรสอีน้ำบีบเทละหน่วยของเจ้า
พี่ตุ๊ก
ทำไม
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
เอาไปอย่าลืมมะนาวหน่อยนะ
ก๋วยเตี๋ยวมันก็บีบเพียง
รู้ป่ะ เอามาเยอะๆเลย
เออ
มันบีบทีเป็นลูก
มันเบาเนี่ย
เอามาจังหา10หน่วยอะ
โอ้ยปวดหัวมามาดิ
นี่เจ้าของสั่งแอปเปิลอยู่เนี่ย
โอ้จังมันสิอันนั้นก็ขี้ลืมก็สิตายเนี่ย
เอาพอแล้วไก่ข่อยบ่มาข่อยกินแต่หน่อไม้ข่อยบ่มาไก่
แล้วก็มาแต่หน่อไม้หน่อไม้เจ้านี่มันก็จืดดิ โอ้พริกแกงเผ็ดว่ะ ลูกสิกินได้ปะเนาะ ก็ตายห่าคำหนึ่ง
มากินเผ็ดอยู่เนี่ย
ยังหน่อยปากมันเป็นแผล วันมันก็กินแกงจืด แกงจืดเองตักข้าวสามรอบนะ กินต้มจืดวัน
แซ่บ
แล้วก็ถามแม่บอกว่า เออแม่ไม่กิน มันมาเองกับเขาอยู่ แม่อันอื่นได้หมดนะเหลืออย่างเดียวนี่แหละไม่ยังน้ำยาขนมจีนต้องทำให้ได้เหรอ
แม่นอยู่ที่มันคือลูกข่อยลูกข่อยซื้อกินอย่างเดียว
ประหยัดเลยขี้พี่ประหยัดกว่าแม่ยาเลย
ก็อีนางลูกข่อยเด้อค่ะมันประหยัดเงินได้ มันหาเงินได้ง่าย
มันเบิดสุคนนั่นล่ะคันประหยัดอ่ะ
อีนางมันหาเงินได้ง่ายเด้เอามันจะมันไปมันละ2 มื้อมันก็ได้1,050พุ่นเด้1,050
มามามา
แซ่บเลย
แซ่บหลายแล้วตำบักหุ่ง
มาแม่ หามึงเอ้ยเสียดายไปเฮ็ดงาน
ตำบักหุ่งใส่มะกอกเธอมามาซิมจะคำ
มื้อนี้กับข้าวก็ข่อยหลายหลาย
เฮ้ย ใส่มะกอกของพี่หุย
มัน แซ่บ
แซ่บมันยายตุกวางของเรา
เนี่ยแล้วใส่ประกอบฮะ
หมอประกอบมันแซ่บนั่นแหละทำประกอบแซ่บ
ตอนแรกรุ่นพี่ข่อยก็เมียตัวแบ่งไว้ถามมีแง่นั่นบ่มีเงี้ยนี่เจ๊เจ๊กังไปมา
มาจับ
มาจับนี่หูหมู
กินไม่เป็น กินไม่เป็น จำหูจับอ่ะ
แซ่บมาก
แล้วมื้อหลังสิตำสู้กิน บักฮุงบะหมี่เด้ นี่ล่ะที่ข่อยว่ายาเครื่องหนึงที่ข่อยว่าที่ไม่เยเปิดว่าที่ข่อยว่ายาเครื่องหนึง แล้วมันให้กับเจ้ามันบ่ได้ตำมันนี่เด้
มื้อนั้นมันซื้อมาสองหน่วยเด้
เดี๋ยวพ่อใหญ่ขายแตงโมแล้วเดี๋ยว
มื้อนั้นก็ยังเบิดเนาะ
ต้องไปบ้านแล้วจะบุ้งมาฝาก
ผู้ใด
เอาแล้วแม่แล้วบ่
ก็ว่าเนี่ยไปเอาแตงโมนะ
เออเออคันละมาเมื่อหลังเดี๋ยวสิเอาบักแตงโมบักแตงโมเหล้าแม่กินหมดแล้วแม่
บอก
กิน
บอกให้เราแบกบักกล้วยอันบ้านนอกมากินแน่เฮ้ย
เอาว่านี่ด้วยหมอ
บักแตงโมเหล้ารอบนี้แซ่บอยู่เด้
จ้า
หวาน มันหนาแดงเนาะแม่เนาะมันเลยหวาน
แม่มันบ่อมน้ำ
แก่ๆมาก
บ่โม่หนาแรกมันแซ่บอยู่แล้วล่ะ บ่ว่าอิหยังก็สร้างเอาว่าเป็นหนาหนาวมันแซ่บโลด
แซ่บ ที่มันถึงยังหมักแต่ว่าที่มันกินดีแบบแตงโม กินหมดก่อน
เมื่อหมอมากหมอนั่งจัดมันพี่ตุ๊ก
ให้มันยำแขนยำไส้
ตัวหนังสือดึงยางก็ได้
อ๋อ
ได้โดด หมอซอยยำแขนยำไส้ แต่ไหนมันนั่งตัดที่ได้ซอยไม่ได้ตก ยี่ตุกใจนั่นสุดเหรอ
เออ
ใช่ไหมลูกพี่ หมอซอยตัดที่ได้ก็ได้
เออตัดที่ได้
ลูกพี่ก็ให้จ่ายเงินสดไปเพราะไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่นี่ก็
เอ้าคือบ่บอกเขาล่ะ
ได้
มันหมาหมด
ใครแหม
อ้าวฉันก็ลืมนะไม่ได้ของฉันเนาะ
เจ้าก็ย่
เดี๋ยวไลน์บอกมัน
อืม
ำให้แต้ว
เอามา30 หน่วย
ตัดที่ได้
บ่ถึงสิ้นเดือนหรอกเราคิดเงินก็สิให้ไปเลย
ให้มันตัดมันนี่สองมือละมัน แล้วก็แล้วอันนี้ก็เอาสีแดงขึ้นมาย้ำมาก จักหาเจ้าจักซื้อนี่400พุ่นเนาะมันตาสองมือพุ่น
สิดึง มันแล้วเดี๋ยวบ่ดึงยางเอาเด่น
เอ้ย บ่มักนะ
เพิ่นเอายางมาบ่
อย่างนี้
ปากใหญ่ๆก็ตักเขาเลยปากงืดสะปวงโอ้ย
เนี่ยตกอันน่ะ
สิบ่ได้ใส่ท่อดูดเอาบ่เนี่ย
บักอันนี้ก็
เซ่
บ่แม่นอีปูเจ้าเหลือขาหนึ่งนั่นน่ะ
อ๋อมันก็มันสิแซ่บมันใส่อีปูนำแม่เนี่ยตุกมันเข้มอี
เอาก็ไม่
ว่า
ปู
กระปูอีปูไม่ตกนะปลาร้านัวเด้
ปลาร้ามันหน่อย
ปลาร้านัวเด้โอ้ยจังสิเว้าภาษาหยังบ่สู
ปลาร้าใส่ซองที่ห่อเลย
แม่บุญล้ำด้วยเหรอ
แม่บุญลำน้ำต้มน้ำเอง เอาเดี๋ยวใส่ของให้มันสิบ่นัวปานใด เอาของเขาใส่จักหน่อยใส่ของเขา มันก็เข้ากันอำลำ แบบว่าใครต้มหลายเขาต้มใส่ละข้าวนั่น
ของฉันมันหลายปีมันจะเป็นตาแล้วเนาะก็ต้องต้มไว้
เออแม่นอยู่มันต้ม
เอามากินร่อนยังไง ผู้ใดไปก็ฝากซื้อฝากซื้อ
เจ้าคิดเบิ่งที่คอยไปเฝ้าแลนไปซื้อน้ำปลาเขามามักไว้อีกด้วยน่ะมามักปลาแดกไว้อีกด้วยน่ะ ปกติพ่อนี่กินหมดก็สิได้ต้มอันใหม่สิแม่
อืม
<laughs> ปลาแดกยังค่อยบ่หมดช่วงนี้ปลาแดกเราต้อง
แม่น
ทะนุถนอมเด้ หมดบ่ได้บ่มีหาผู้อั่นไปซื้อบ่ได้เด้นี่
ไม่ใช่ตุกสดไง
เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็บ่อยู่แล้ว
ไงปลาแดกน้ำยาฉันเนี่ย
เมื่อวานอีนกอันโอ้เมื่อวานเนี่ยมีแดงมาบอกคุณโทรไป อันอีนกโทรไปบอกคุณมา ของเนี่ย เขาพูดแล้วโทรไปหา เมียแดง เมียแดงเลยมาหาเบิ่ง
ถามพ่อ
ฮะ
ถามคุณพ่อ
เอออีนกก็เลยบอกว่าพอมันไม่แดงเนี่ย มันก็เคยไปอยู่ไปกินด้วยกันเนาะ มันก็เลยโทรมา ก็เลย โทรไปหาเมียแดงเมียแดงเลย เอาให้เรามึงเบิ่ง
อืม
ไม่ยัง
เดี๋ยวมันเอา
เออว่ะอันนี้กินแซ่บว่ะอันนี้ใส่กับแซ่บเข้ากันว่ะ
แซ่บเลยเนาะ
แกงอันนี้แล้วก็กินกับไข่เจียวนะ
แกงพวกนี้มันต้องแกงเอง ซื้อเขามาอย่างไรบ่เคยเบิดเด้
เจ้าแกงเป็น
จะเขาเจ้าปรุงแล้วเด้บ่เข้าใจเวลาเขาเจ้าซื้อแกงเขา มันกินยังไงก็มันไม่โดนอ่ะ สิบางทีสีสันเป็นตะกินเลย
เครื่องไม่ถึงเรา ทำเองว่าเครื่องถึง
บางทีสีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บแต่ว่าบ่แซ่บ เห็นบ่แกงเขียวหวานซื้อมายังแบบบ่เคยเบิดแต่ว่าคันแม่แกงนี่หม้อใหญ่ปานใดก็เบิด แกงเขียวหวานน่ะ
เขาเฮ็ดกินกัน
พี่แกงเขาใช้ได้เลยเดี๋ยววันหลังสั่งเขาเลยครึ่งกิโลนะแกงหม้อใหญ่ๆนะ แกงเราก็แจกไม่ใช่ตุกถือหอยงวดนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้15 บาทเหรอ
อันนี้15 บาท หม้อน้อย
ใส่มาทุ่งเลยเหรอ
หมดเลย
บ่ได้หลายเด้
มันไม่ได้เยอะนะพี่ตุ๊ก ขีดน้อยๆเนี่ยเนาะขีดมันขีดละอะไรเขาขายขีดละ10
บ่ได้
บาท
บ่รู้เขาบอกว่า15บาท
พี่แกงเขาใช้ได้แต่ว่าหลังสั่ง ครึ่งกิโลแล้วก็แกงหม้อแขกแล้วก็แจกเนี่ย แจกพวกน้ำจีนคนละถุงคนละถุง ถึงหวยได้จังสีเอ็ดบ่ถึงหวยกันหาไปรถ
เอามาทำขึ้นมาจากคุณพี่โอ
แล้วก็มาพร้อมไม่เป๊ะ ไม่โอ้
หมกมันเหรอ
อุ้ยไปซื้อได้มีแต่หนูเป็กแล้วซื้อผู้เดียว
กับหอยตัว
บ่ เจ้าของได้เลขเลย
หาเก้า
หาเก้า เลขงามอยู่
ที่แรกว่าซื้อพศเกิดจากของพศ16มันบ่มี
อันนี้ก็จะเอา มันเกิดเจ้าของมาแล้ว
นี่ว่าจะตาม97อยู่เนี่ยว่ายังไงมันจะออกให้ไหมเนี่ยพอเราตามก็อย่างนี้แหละมันไม่ออกลองไปทิมด้วย
แล้วก็ โอ้ยฉันตามมาเป็นปีสองปีแล้วเนี่ย
อะไรพอทิมปุ๊บเดี๋ยวมันก็ คันแรกออกน้ำก้นตัวเนี่ย
ว่าจะซื้อ16พศเกิดไง
22อ่ะรอบนะฉันซื้อตั้งหาหกใบต่อยฉันฟันนี่ยังโบฉันซื้อ22น่ะ
ก็ซื้อมาประจำว่านี่บ่ซื้อ
ไปเบิ่งอันประวัติซื้อไม่ตุ๊กก็เสียดาย ตรงสองอ่ะ
ถือเอาบุญแม่ก็บ่ได้
กินหมดนะ
บ่เอา
สดแน่นี่
อืม
เฮ็ดปนกันที่เราไว้กินเล่น
โอ้ยกินแรงมันสีนั่นบ่ย่านมันเสียเพราะว่าข่อยอันอุ่นซื้อมาแตะหมู่บ้านกระเจ้าเฮ็ดแตะมื้อใดซุ่มกระ
บา
เนี่ยบักยิ้วนี่มันหาดน้ำนี่
เจ้าค่ะ
เข่าช้ำเลยได้บักยิ้วกินดีขนาด
เอามีตกสดแน่แซ่บอยู่
ตำหงสุดยอดเลยว่ามัน เขาท่ากระทะ ป้าบ่ให้เรือสายเลยละ
โอ้ยเดี๋ยว
โคตรโพ
นี่แม่กินยำเปียก
คือที่ถือปากคักเนาะ น้องสาวมันตำแซ่บมาเนี่ย
มันใส่บกกอกบกกอกมันบ่ได้สมนะบกกอกมันหวาน
ไม่บักแกกอร่อยเอาบักแกก บักกอกมันแซ่บ
บกกอกมันหวานบกกอกมันแซ่บเขายังว่าไม่ใช่แดงบกกอก
ไม่มันเปรี้ยวแต่มันไม่ได้เปรี้ยวโดดไงมันเปรี้ยวอมหวานไงมันเลยตำส้มตำอร่อย
เออ คอยเลยบอกว่าเอาไม่ใช่แดงบกกอกเจ้าคือแซ่บแท้
ไอ้เราเก็บมาอีก
สงสัยบอกแล้วเก็บมาอีกหนึ่งไหม
รอบนี้ฉันจะเอาอยู่
ที่บ้านเขาเหรอ
เออที่101
รอบนี้หนูจะเอานะเพราะมันอร่อยหนูจะเข้าช่องฟิตไว้เลยรอบเนี้ย
บกกอกเล่าแซ่บอีหลี
อย่าไปไว้ข้างนอกเอาช่องฟิตไว้จะได้เบิดปี
บกกอกอันพอยังมาตีหมูเล่ามานั่นบ่รู้บ่เคยใส่จักเทื่อ
ไม่
ของเจ้าของ
บางเจ้าถ้าฝาดแล้วตำส้มตำไม่อร่อยนะต้อย
เหรอ
บุ๋งก็แซ่บเลยกันฝาดอ่ะนะ
บ่ อันนี้ของเรามันหวานแหละขอยว่า
หวานอมเปรี้ยว
เจ๊ตุ้มให้ไว้แม่ไม่อร่อย
มันเปรี้ยวโดด มันเป็นบางต้นพี่ตุ้มมันเป็นบางลูก
แม่นบางต้นเท่านั้น
ถ้าบางต้นก็เปรี้ยวโดดเลย แต่บางต้นน่ะ มันก็จะเปรี้ยวอมหวานเป็นอย่างเงี้ย มันจะตำส้มตำอร่อย แต่เมื่อตอนข่อยเมื่อบ้านเห็นบอกข่อยก็ไปเลือกเอาเปรี้ยวอมหวานแล้วเฮามาฝานตากแดดเลยเห็นบ่เวลาเฮาตำเฮาก็สิเอาออกจากตู้เย็นเฮาก็ตำ มันก็สิแซ่บ
บีบอันใส่ป่นเนาะ
อืม
คือสิแซ่บนี่ป่นปลาป่นปลาคอเนื้อฟูๆบีบ
ก้นปลา ก้นปลาคอ แม่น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 ต่อย
ลง นี่เป็นตาแซ่บแต่สมัยก่อนเฮามา
แซ่บ
เวลาป่นบ่ได้บีบบักกอกใส่เป็นยอกไว้
คันบ่บีก็ต้มใส่น้ำเลย
บ่ได้ต้มได้มาข่อยส่วนมากสิบี
เอาเวลาเขาต้มใส่เกลือสดเนี่ยต้มใส่บักกอกก็ต้องใส่สมหยังไหม
บบีบไว้แซ่บ พอกันแม่
กินแล้วก็อิ่มแล้วมันโอ้แย่อยู่
อิ่มแล้วก็ข้างไม่ไป
ไม่ได้กินแกงพริกนานเลย
กินบ่อยทำให้ลูก
ป้าโถลุงก็เล่าจะมันบ่ขาด
นอกจากขี้เหล็ก ถ้ามีขี้เหล็กหนึ่งแกงกะทิตำ
อันนี้เนี่ยเออพริกแกงไม่ใส่ขี้เหล็กคงจะอร่อยว่ะ
เหรอ
แกงขี้เหล็กมันอร่อยอยู่แล้ว
แกงกะทิ เนี่ยพริกแกงเนี่ยมันพริกแกง
แม่นบ่
เออ เนี่ย
แกงไทยเนาะ
แกงไทยเนี่ยไหมเฮ้ย
ทั้งแกง พูดถึงว่าทั้งแกงเราแกงไทยขี้เหล็กมันอร่อย
มัน
กินแล้วมันติดอ่ะมัน
สดเล่นเลย
อร่อยไปเรื่อยๆ
บ่ได้ใส่ยานางมันบ่แกงอ่ะไทย
แกง บ้านเพิ่นเอื้องใส่เด้
เนาะ
เออแล้วแต่เปิงบ้านเพิ่นเอื้องว่าใส่อย่านั่งของ แต่ว่าเป็นแกงไทยนะ
มา หมดแล้วล่ะคันสิเอิ้นก็ได้แต่ว่าสิ
เออจ้ะ
บัวผมกินเล็บเล็บพอดี
กินหยัง กินหยัง
อ้าวแค่นี้ล่ะพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณสุภูสุคนเด้อที่เข้ามารับชม
หมูเลยต้อย
เขาให้กำลังแรงใจผู้ขากสิขอลงไลน์เด้อ
จักเหรอเขาว่าหมูแหม
มันดำ
บ๊ายบาย
เนื้อมันดำ
สำบายดีสุภูสุ
เหรอ
กว่าเป็นเนื้อ
คนเด้อจ้า รักนะจุบุจุบุจุบุ
ตองกับหมูแดงอะ
ก็ทิ้งไปเลย